234บารมีบอนสวัสดีครับ3ต้นส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางสนใจโทร064-931-0997 234บารมีบอนสวัสดีครับวันนี้มีบอนสีสวยๆมาแบ่งปันนะครับพี่ๆค่าจัดส่ง50 บาทนะครับแต่ถ้า3ต้นจะส่งให้ฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับผมสนใจโทร064-931-0997นะครับ มาครับพี่บอนด่างบอนป้ายบอนกัดสีบอนกัดเม็ดสวยๆงามๆแจ่มๆกระถาง4และ5ไซส์โตๆสวยๆครับพี่ ตรงหน้านี้คือมงคลสยามครับพี่ป้ายสวยๆแจ่มๆคัดมาให้แต่งามๆเลยครับพี่เพราะว่าไอ้ที่ไม่ป้ายก็เยอะๆนะ อันนี้คัดที่สวยๆมา แบ่งให้เลยนะครับพี่เนาะกระถาง5นิ้วมงคลสยาม350 บาทครับผม350 บาทป้ายฮับเคิงฮับเคิง นี่แจ่มๆสวยๆทุกต้นเลยจ้ากับฟอร์มกระถาง5นะครับพี่สายตั้งแม่แล้วเนาะน้องต้นใหญ่แล้วน้องต้นใหญ่แล้ว350 บาทมงคลสยามครับผม ด้านนี้เป็นเจ้าขุนครับไม้ใหม่เจ้าขุนเจ้าขุนด่างชมพูเหลืองกัดเม็ดขาวสวยมากครับพี่อย่างต้นนี้นี่ใบใหม่ด่างเหลืองทองออกมาเลยครับพี่ด่างชมพูนี่เนาะด่างสวยๆกันเลย เจ้าขุนครับพี่500 บาทครับไม้ใหม่ไม้แร่ปีนี้ เลจ๋าๆเลยอันนี้ครับพี่เจ้าขุนเนาะ เจ้าขุน500 บาทครับผมนี่หน้าสวยๆกันเลยเจ้าขุนนี่ อ่ะ นี่ตัวนี้ใบด่างเหลืองทองออกมาเลยนะพี่เจ้าขุนเนาะเขาจะด่างชมพูแบบนี้แล้วก็จะมีด่างเหลืองทองออกมาตอนโตสวยมากครับพี่เจ้าขุน500 บาทด้านนี้เป็นสาวนครชัยศรีหน้าทองแจ่มจึ้งจ้าสาวนครชัยศรี350 บาทนะครับผม350สาวนครนี่ชัยศรี แจ่มๆสวยๆทุกต้นเลยครับพี่แจ่มๆสวยๆทุกต้นเลย สาวนครชัยศรี350 บาทเลือกได้แคปได้ได้ของตรงปกของแท้ครับพี่ของแท้ อันนี้เป็นนำโชคครับพี่นำโชคเนาะใบกลมป้าย เนี่ยนะพี่เป็นไม้ใบกลมเนาะใบกลมป้ายป้ายแดงป้ายแดงป้ายแดงออกชมพูอ่อน นำโชคนำโชค150 บาทครับพี่150 บาทฟอร์มใบดกๆแบบนี้เลยนำโชคนะครับ150 บาทวางคู่อยู่กับธาตุบางแก้วครับพี่หน้าชมพูหวานสวยจัดเลยธาตุบางแก้ว150 บาทครับโตมาเดี๋ยวเขาจะหน้าม่วงนะพี่โตมาหน้าม่วงสวยเลยตอนนี้เขาจะหน้าชมพูแบบนี้เนาะ ธาตุบางแก้ว150 บาทเช่นกันครับผม ด้านนี้เป็นเทพเทวฤทธิ์ไซส์กระถาง5ใหญ่ๆครับพี่ป้ายแจ่ม สวยแสบตามากเทพเทวฤทธิ์300 บาทครับผมไซส์ใหญ่เลย ไซส์ใหญ่แม่พันธุ์เลยครับพี่เทพเทวฤทธิ์เนาะกระถาง5นิ้ว300 บาทครับพี่สวยๆแจ่มๆจึ้งๆกันเลย ด้านนี้เป็นชายชน ชายชนชายชน ชายชน150 บาทครับพี่กระถาง5นิ้วกระถาง5นิ้วกระถาง5นิ้ว ชายชนชายชนแจ่มๆไปสวย ตรงนี้เป็นนพเก้าหน้าชมพูครับพี่หน้าชมพูเนาะฟอร์มกระถาง5นิ้วฟอร์มกระถาง5นิ้ว นพเก้า200 บาทครับผม200 บาทนพเก้านะพี่ก็ หน้าด่างชมพูนะหน้าด่างชมพู นี่แล้วก็อันนี้เป็นหน้าด่างมิ้น หน้าด่างมิ้นพัดเทล200 บาทเช่นกันครับพี่นพเก้านพเก้านี่ ตอนนี้ใหญ่ๆกันเลยครับพี่ใหญ่ๆสวยๆกันเลย200 บาทนพเก้านะครับถัดมาด้านนี้เป็นหลวงตาเมืองใบใหม่จึ้งมากฮาร์ปครึ่งเลยนะเบด่างสวยนี่ใบใหม่ล่าสุดเลยหลวงตาเมืองครับ350 บาท หลวงตาเมืองใบใหม่แจ่มจริงแจ่มจริง สวยจัดอ่ะ ส่วนตอนนี้เป็นโชคล่ำซำครับพี่นี่นะโชคล่ำซำโชคล่ำซำหน้าหวานเลยอะหน้าหวานหน้าหวานน้ำตาลเรียกพี่กันเลยทีเดียวเชียวฮันแน่300 บาทครับพี่โชคล่ำซำ หน้าหวานหวานจ้ะหน้าหวานหวาน ต้นนี้รัตนรุ่งเรืองครับรัตนรุ่งเรืองใบใหม่จึ้งจัดฮาร์ปครึ่ง ด่างสวยดุดันไม่เกรงใจใครและก็หลอดใหม่นะพี่ที่สำคัญหลอดใหม่ด่างแจ่มออกมาเลย ด่างแจ่มออกมาเลยไม่ผิดหวังครับพี่ต้นนี้รัตนรุ่งเรือง350 บาทครับผม350 บาทกระถางใหญ่ๆเลยต้นใหญ่ๆเลยครับพี่ แล้วก็มีรุ่งเรืองแล้วต้องมีรุ่งโรจน์ครับพี่นี่หน้าด่างเหลือง เหลืองทองออกมาแล้วครับพี่ว้าวๆเลยครับเล็กๆเขาจะด่างขาวชมพูนะ นี่เริ่มมีเหลืองทองมาแล้วรัตนรุ่งโรจน์ครับ350เช่นกันครับพี่มีรัตนรุ่งเรืองแล้วต้องมีรัตนรุ่งโรจน์วางคู่กันนะ สวยแจ่มจริง350 บาทครับพี่รัตนรุ่งโรจน์นะครับพี่รัตนรุ่งโรจน์เนาะ ด้านนี้ไม้ใหญ่กระถาง6นิ้ว บัวสวรรค์ครับพี่บัวสวรรค์บัวสวรรค์700 บาท บัวสวรรค์นะครับ นี่ป้ายแจ่มๆทุกใบไซส์ใหญ่ใบเท่าฝ่ามือเลยกระถาง6 นิ้ว ผมว่าอีกไม่นานหน่อมาแน่ไซส์ใหญ่จริงต้นนี้700บัวสวรรค์นะครับผม อ่ะ ด้านนู้นเป็นเสน่ห์ดาราครับพี่ต้นนี้เนาะเสน่ห์ดาราใหญ่ๆด่างสวยๆกัดเม็ดแจ่มๆเลย เสน่ห์ดารา ต้นนี้350 บาทครับพี่350เสน่ห์ดารานะเสน่ห์ดารา นี่ใครชอบแบบเม็ดแจ่มๆเข้มๆด่างสวยๆแบบนี้ครับพี่ เสน่ห์ดาราเนาะ350ไม้ต้นนี้สวยมากครับพี่โตมาสวยมากเม็ดแจ่มจึ้งเลยแล้วก็เพชรราชาครับพี่ไม้ด่างเหลืองต้นนี้ไม้ด่างเหลืองเพชรราชาชื่อว่าเพชรราชานะครับ350 บาทครับพี่ เพชรราชาเพชรราชา นี่350ไม้ด่างเหลืองนะครับนี่ด่างเหลืองฮาร์ปครึ่งฮาร์ปครึ่งเลย ด้านนี้มณีนาราไม้ใหม่เช่นกันครับพี่มณีนารา มณีนารา250 บาทครับผม250 บาทมณีนารานะครับ นี่ต้นนี้ก็สวยนี่ ด่างชมพูมาเลยใบนี้ มณีนารานะครับพี่ไม้ใหม่เนาะ250 บาทครับ ฟอร์มกระถางสีล้นๆเลย มีตับราศีครับพี่ราศีตุลต้นนี้ ราศีตุล700 บาทครับพี่700 บาทราศีตุลราศีตุลราศีตุลกระถาง5กระถาง5นิ้วนะครับ กระถาง5นิ้ว1ใน12ราศีอันนี้ราศีตุลนะครับ700 บาท ด้านนี้ไม้กลมด่างชมพู ขอบใบทองสีกาญจนาภิเษกนะครับพี่450 บาทครับ สีกาญจนาภิเษก450 บาท ตรงนี้เป็นเทวาสุวรรณครับกระถาง5น้องเริ่มโตแล้วน้องเริ่มโตไหมโอ้โหต้นนี้รอดใหม่ รอดใหม่จึ้งมาเลยเทวาสุวรรณ300 บาทครับพี่300 บาทเนาะ เทวาสุวรรณ ด่างสวยๆแจ่มๆกันทุกต้นเลยจ้ะ นี่เทวาสุวรรณนะครับ300 บาท300 บาท แล้วก็มีต้นนี้ครับนี่ สวยแจ่มจริงใบนี้ใบล่าสุดเลย350เอ้ย300 บาทขออภัยครับพี่300 บาท300 บาทเทวาสุวรรณเนาะจะ35แต่ละ300 บาท300 บาทเทวาสุวรรณด้านนี้เป็นสีเลิกงามไซส์ใหญ่กระถาง5นิ้วไซส์ใหญ่ ฟอร์มตั้งแม่เลยนะพี่ไซส์ใหญ่ๆกันเลยนี่ป้ายแจ่มๆเหลืองๆไม้เหลืองมาแรงเดี๋ยวเม็ดสีเขาจะมาตอนโตนะพี่ถ้าใครเคยเห็นต้นแม่เขานะเดี๋ยวเม็ดจะมาตอนโตเต็มที่โตเต็มวัยเขานะพี่ สีเลิกงามเนาะ750 บาทครับพี่กระถาง5นิ้ว ไซส์ใหญ่ๆเลยเนี่ย ไซส์ใหญ่ๆตั้งแม่แล้วพี่ สีเลิกงามสีเลิกงาม750 บาทนะครับ750 บาท แจ่มๆจึ้งๆกันทุกต้นโอ้ต้นนี้ก็แจ่ม ต้นนี้ก็แจ่ม เหลืองอลามเลย นี่ครับพี่สีเลิกงามเนาะ750 บาทครับพี่โตมาสวยมากโตเลี้ยงใครเลี้ยงสุดได้นะเพชรสีมาที่สุดจริงครับพี่ด้านนี้เป็นมณีล้อมเพชรครับมณีล้อมเพชร เด็ดเสมอไม้แรในตำนานที่ตอนนี้ก็ยังแรอยู่เพราะว่าเป็นไม้ตัวที่ทำหญ้าผ่ามาแล้วมันจะไม่ค่อยด่างนะพี่อันนี้คัดแต่ด่างๆหน้าสวยๆมาปล่อยให้ครับพี่มาแบ่งปันให้เนาะ450 บาทครับพี่มณีล้อมเพชรนะครับ มณีล้อมเพชรโอ้โหต้นนี้เข้มมากเข้มมาก สวยเข้มดุดันไม่เกรงใจใครฮัน นี่ต้นนี้ฮับครึ่งฮับครึ่ง450ทุกต้นเลยนะพี่มณีล้อมเพชรเนาะ มณีล้อมเพชร450อยู่ในฟอร์มกระถาง5นิ้วนะครับกระถาง5นิ้ว นี่แจ่มๆเลย แจ่มๆกันเลยนี่ ด้านนี้เป็นมณีวาสนาครับ พระนางมณีวาสนาได้มีชื่อเต็มนะมณีวาสนา200 บาทครับผม200 บาทด่างสวยๆด่างทุกใบครับพี่ ฟอร์มสีล้นๆนี่โอ้ตอนนี้สวยจัด มณีวาสนาครับพี่200 บาทเนาะ200 บาทแล้วก็มีไม้ใหม่ที่ เมืองนครชุมใบกลมป้ายแบบนี้นะครับพี่เมืองนครชุม350 บาทนะครับ350เมืองนครชุมเมืองนครชุม ตรงนี้เป็นลูกไม้ผ่าด่างสวยครับพี่เป็นลูกไม้ผ่านะหน้า ชมพูทองเห็นไหมอย่างใบล่าสุดตรงนี้เห็นไหมพี่ด่างชมพูนะแล้วก็ขอบใบทองแล้วก็สะดือทองนะ หน้าสวยมากแจ่มว้าวเลยแล้วก็ต้นนี้มี แจ่มจริงไซส์ใหญ่กระถาง5 นิ้วลูกไม้ผ่าด่างสวย400 บาทครับพี่หน้าด่างชมพูทอง ใครสายหวาน เก็บไม้ด่างชมพูต้องมีพี่ตัวนี้ลูกไม้ผ่า400 บาทสวยมากครับพี่ชมพูเดี๋ยวออกขอบทองแล้วก็สะดือทองอย่างนี้นะพี่เห็นไหมใบขอบทองสวยเลย ลูกไม้ผ่าด่างสวย400 บาทจ้า มาไม้ใหญ่กันหน่อยครับพี่ไม้ใหญ่ไม้ใหญ่ไม้ใหญ่จ้า รัตนรุ่งเรืองกระถาง8 นิ้ว คุณแม่พร้อมหน่อเลยครับพี่ต้นนี้สวยจัดนี่2ต้นเลย2ต้นเลย รัตนรุ่งเรืองทั้ง2ต้นนะพี่กระถาง8ทั้งคู่ไม้มีหัวทั้งคู่ครับผมมีหัวแล้วก็มีหน่อแล้วเช่นกัน อย่างต้นนี้นี่หน้าแม่สวยมากพี่ดูหน่อ นี่แจ่มจึ้งมาเลยแล้วขึ้นไก่แม่ด้วยนะพี่น่าจะหัวใหญ่ บอกเลยน่าจะหัวใหญ่ไม้ปีนะพี่ไม้ปีเนาะ ต้นนี้2ต้นนี้ไม้ปีนะครับนี่แล้วก็อย่างนี้อันนี้มา2เดี๋ยวกี่หน่อแล้วนะ1 หน่อ1 หน่อ1 หน่อ นี่1 หน่อแต่ขึ้นไกลแม่อยู่นะพี่นี่ต้นแม่สวยมากรัตนรุ่งเรือง กระถาง8 นิ้วครับพี่1,500 บาทรัตนรุ่งเรืองนะครับ รัตนรุ่งเรือง พร้อมหัวพร้อมหน่อไม้ปี หน้าสวยๆครับพี่1,500 บาท1,500 บาทรัตนรุ่งเรืองนะครับผม นี่สวยมากกระถาง8พี่ใหญ่ๆเลย อ่ะร้านนี้โวเคโนภูเขาไฟสวยๆครับพี่โวเคโน550 บาทนะครับตอนนี้550นี่สีเลือกงามใหญ่ สีเลือกงามใหญ่กระถาง5สีเลือกงาม750นะพี่750เนาะ หน้าสวยๆกันเลย สีเลือกงาม ด้านนี้เป็นเกาะเกร็ดใหญ่ครับพี่เกาะเกร็ดใหญ่ เกาะเกร็ดต้นใหญ่250 บาทครับผมเกาะเกร็ด250พรเจ้าสัวพรเจ้าสัวใหญ่หลอดใหม่ ด่างวากิวสวยๆครับพี่กระถาง6 นิ้ว300 บาทครับพรเจ้าสัวต้นนี้เนาะ พรเจ้าสัวใหญ่ๆด่างวากิว300ครับพี่ต้นนี้ หน้าสวย นี่ด่างเหลืองทองมาเลยต้นนี้ชื่อว่าเพชรอุดมทรัพย์ครับพี่ไม้ใหม่ ด่างเหลืองสวยมากใบล่าสุดเลยนะนี่กระถาง6น่าจะเป็น 6.5 มีใหญ่มากกระถาง 6.5 350 บาทครับผมเพชรอุดมทรัพย์ครับพี่ต้นนี้ไม้ด่างเหลืองทอง ของมันต้องมี <laughs> สวยมากสวยมากต้นจริงสวยมากนะพี่เนาะนี่เห็นไหมเหลืองทองขึ้นกล้องเลย อ่ะ ถัดมาด้านนี้เป็น เบญจรงค์น้ำทองฟอร์มกอครับพี่กระถาง6 นิ้วฟอร์มกอก็คือว่ามีนงมีหน่อมาแล้วมีประมาณสัก1 2 3สักประมาณสัก4ต้นนะพี่ถ้าที่เห็นตอนนี้เนาะหน่อเขาเนาะ สัก4ต้นอันนี้เห็นนะ เบญจรงค์น้ำทอง550 บาทครับผมฟอร์มกอครับพี่ 550ฟอร์มกอกระถาง 6.5 นิ้ว ใหญ่ๆหน้าสวยๆจ้ะเบญจรงค์ น้ำทอง550 บาท กอนี้นะครับกอนี้ยกไปเลยยกไปเลย เจ้าสาวครับพี่เจ้าสาว หน้าเขียวป้ายชมพูติดดอกจ้า450 บาทเผื่อใครจะเอาไปผสมดอกนะเผื่อใครใส่ผสมแล้วเผื่อจะได้แบบว่าเอาไปลองดูพี่เผื่อจะได้ลูกไม้ สวยๆออกมานะผมเนาะเป็นลูกไม้ของตัวเองเผื่อได้จดชื่ออะไรก็ว่ากันไป450ครับพี่เจ้าสาว พร้อมดอกไปเลยครับพี่พร้อมดอกไปเลยจ้าดอกเพิ่งขึ้นมานี่ แล้วก็ต้นแม่อยู่ในกระถาง6นะครับพี่ต้นนี้อยู่ในกระถาง6เนาะล้นมาก สวยมากเจ้าสาวครับพี่450 บาท อ่ะตรงนี้เป็น หลวงปู่สิทธิ์หลวงปู่สิทธิ์ด่างสวยครับพี่ต้นนี้หลวงปู่สิทธิ์200 บาทครับ ใบใหม่ด่างสวยฮาฟครึ่งเลยใบนี้ใบใหม่นะครับด่างสวยฮาฟครึ่งเลยหลวงปู่สิทธิ์หลวงปู่สิทธิ์200 บาท แล้วก็มีต้นนี้ซับพูนผลครับพี่ซับพูนผล ต้นนี้อ่ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ซับพูนผล350 บาทครับซับพูนผลกระดูก ชมพู เข้มมากซับพูนผล350 บาทนะครับผม ด้านนี้เป็นเพชรพระนครไม้หัวเช่นกันครับพี่กระถาง8 นิ้วเนาะเพชรพระนครอ่ะให้ดูหน่อนี่ ใบหน่อโอใบแม่ม้วนหลอดเหลือง สวยออกมาเลยครับพี่นี่ต้นแม่นะครับพี่อันนี้ใบหน่อเขานะนี่ใบหน่อใบหน่อใบนี้ แล้วก็ข้างล่างนึงก็ใบหน่อครับต้นนี้มีประมาณ2หน่อครับพี่กระถาง8 นิ้วเพชรพระนคร 1,500 บาทครับผม ด่างสวยเข้มดุดันไม้หัวพร้อมหน่อนะครับกระถาง8 นิ้วอันนี้ไม้ปีเช่นกันครับพี่ หัวน่าจะใหญ่น่าดู 1,500 บาทครับ เพชรพระนคร ไม้เหลืองอีกสักต้นครับพี่เพชรราชาครับพี่เพชรราชาเพชรราชาต้นนี้มีสองต้นเพราะว่ามีต้นแม่เป็นด่างเหลืองแล้วก็มีต้นหน่อต้นนี้ต้นหน่อเนาะ กระถาง8 นิ้วกระถาง8 นิ้ว เพชรราชาต้นนี้450 บาทครับพี่450เหลืองทองสวยเลยเหลืองอลามเลยแล้วก็หลอดใหม่มาแล้วนะครับหลอดใหม่มาแล้ว450นี่ เพชรราชาใบใหญ่มากพี่ดู มือผมนี่เล็กไปเลยมือผมนี่เล็กไปเลยนะ450เพชรราชานะครับสวยๆแจ่มๆเลย ด้านนี้เป็นพระธาตุวายโยครับพระธาตุวายโยกระถาง8 นิ้วมีหน่อแล้วเช่นกันต้นนี้นะพี่กระถาง8นะ นี่หน่อเขาจึ้งไหม ฮาฟครึ่งฮาฟครึ่งเลยมีประมาณ2หน่อนะพี่เนาะได้ไหมเดี๋ยวผมดูก่อน1 2หน่อ2หน่อ2หน่อนี่เห็นไหมนี่2หน่อ ฮาฟครึ่ง พระธาตุวายโยครับ 1,500 บาทครับพี่พร้อมหัวพร้อมหน่อไม้ปีเช่นกัน 1,500 พระธาตุวายโยกระถาง8 นิ้วนะครับผมกระถาง8อันนี้ก็มีเพชรอุดมทรัพย์อยู่ตรงนี้ก็มีนะครับมีต้นนี้แล้วก็ ต้นนี้นี่ด่างสวยแจ่มเลยครับพี่เพชรอุดมทรัพย์350 บาทแล้วผมเนี่ยใบไม้ด่างเหลืองทองออกมาเลย350 บาทเพชรอุดมทรัพย์นะครับเพชรอุดมทรัพย์ นี่ ไม้ใหม่หน้าสวยๆรูปงามนามเพาะครับผมตรงนี้เป็น พญามุจลินครับพี่จึ้งมากกัดสีเรียบร้อยพี่ดูหลอดใหม่ข้างในเห็นไหม อู้ข้างในนู่นนะหลอดใหม่เขา กัดสีมาเลยนะพี่กัดสีออกมาแล้วเรียบร้อยกระถาง6 นิ้ว พญามุจลิน300 บาทครับผม 300 บาท พญามุจลินเนาะ หายากพี่เพราะว่าส่วนมากที่ถ้าพี่ๆที่เคยซื้อมาแล้วบอกว่าเลี้ยงเท่านี้มันยังเขียวอยู่ ผมบอกเลยว่ามันจะไม่กัดสีให้แล้วนะครับพี่เพราะว่ามันแผงไปแล้วมันไม่กัดให้แล้วครับพี่มันจะเขียวไปตลอดชีวิต ถ้ากัดสีแล้วมันต้องเริ่มแบบนี้แหละครับเริ่มกัดสีมาแบบนี้แล้วเนาะไซส์นี้ นี่กระถาง6พญามุจลินครับผมถ้าเลี้ยงเท่านี้หรือว่าใหญ่กว่านี้ไปแล้ว น้องไม่กัดแสดงว่าแผงมาแล้วนะครับพี่เนาะ พญามุจลินต้องกัดสีมาแบบนี้ตั้งแต่ ช่วงเริ่มกลางๆวัยนะพี่เนาะประมาณนี้ นี่300 บาทครับผมต้นนี้สวยเลยสวยเลย ประมาณนี้นะครับพี่ก็สนใจโทร 064-931-0997 เดี๋ยวมีออเปอเรเตอร์สาว <laughs> ลิ้นรัวออเปอเรเตอร์สาวน้องก้อยรับสายนะครับผม3ต้นส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับผม234บารมีบอน สำหรับวันนี้ขอบคุณและ สวัสดีครับ